ในคลิปวิดีโอนี้ครับ ถึงเวลาแห่งการรีวิวสุดยอดยูนิตที่มีคติประจำใจว่ามีดของพวกเรานั้นคมกริบกับ Smooth Toilet ครับผมระดับ mythic ตัวนี้ในส่วนของ status จริงๆเนี่ยผู้พัฒนาเขาอัปเดตเข้ามาแล้ว แต่ยังไม่ให้เราสุ่มกันนะครับผมคือเขาให้เราเล่นในโหมดโอไฮโอมันเป็นเหมือนกับการทดลองนั่นแหละครับ แต่ว่าในส่วนของตรงนั้นน่ะมันมี bug ในเรื่องของ status นะครับผม status เขาอัพ max damage แค่ 3,000 เองผมจำได้ตอนนั้นนะครับผมแต่ว่าตอนนี้คิดว่าน่าจะไม่ติดในเรื่องของ bug อะไรแล้วมั้งเพราะว่าในส่วนของ status ก็โอเคดีนะครับแต่ต้องไปดูกันภายใน map อีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆลองมาดูในส่วนของ status กันก่อนนะครับผมเขาเป็นระดับ mythic ประเภท AOE ครับ damage เริ่มต้น 3,000 อัพ max 16,000 ครับรัศมีการโจมตี 25 อัพ max ก็ 25 นะครับผมรัศมีการโจมตีแคบไปหน่อยนะครับ cooldown 0.2 อัพ max ก็ 0.2 และมี DPS อยู่ที่ 15,000 อัพ max 80,000 ครับในส่วนของ damage กับ DPS อันนี้ถือว่าดีเลยนะครับผมรวมไปถึง cooldown ด้วยครับแต่มีปัญหาแค่เรื่องเดียวเรื่องของรัศมีการโจมตีไม่เป็นไรเรามีวิธีแก้ครับโดยการเอาเจ้านี่ไปเพื่อนๆ Leprechaun Cameraman ไปช่วย buff รัศมีการโจมตีให้กับเขานะครับผม Toilet City กับโหมด Nightmare เหมือนเดิมครับผมเพื่อนๆใครที่จะเข้ามาเล่นในโหมดนี้ก็ระวังกันด้วยนะครับผมรู้สึกว่าอาการ delay หนักกว่าเดิมอีกนะไม่รู้ว่าเป็นที่เน็ตหรือเปล่านะครับผมในส่วนของตรงนี้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าไปเล่นอีเวนต์ได้เพื่อนๆไม่กระตุกก็แนะนำให้ไปเล่นอีเวนต์ดีกว่านะครับผมอีเวนต์เนี่ยคือเข้าไปปุ๊บรอโหลดเฉพาะแผนที่อย่างเดียวเราไม่ต้องเลือกโหมดไงนะครับผมมันมีแค่โหมดเดียวอย่างเช่นอีเวนต์อีเตอร์หรือว่าโอไฮโออะไรแบบนี้นะครับโอเค Smooth Toilet ใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งาน 4,000 นะครับผมจะวางเขาไว้บริเวณตรงนี้นะครับเพื่อนๆต้องวางไว้ในหน่อยเพราะว่ารัศมีการโจมตีอัพ max แค่ 25 เองนะครับผมและนี่คือ character ของเขาพร้อมกับแอนิเมชันการโจมตีสุดเท่จึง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 การโจมตีนี่แปลกๆนะครับผม <laughs> ทำไมฟันเหมือนง่อยๆยังไงไม่รู้โอ้โห แล้วเงินที่ใช้ในการอัปเกรดตอนที่เล่นในโหมดโอไฮโอผมคิดว่าแต่จะ bug นะครับผมปรากฏว่าใช้เงินเท่านั้นจริงๆเพื่อนๆจากเลเวล1ไปเลเวล2 30,000นะครับผมใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งาน 4,000 นะครับก็คือถ้าเราอัปเกรดเป็นเลเวล2ปุ๊บเขาก็จะ max เลย max แค่เลเวล2นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวนะ โอเคจำถูกแล้วเพราะว่า status อัพ max 16,000นะครับผมเนี่ยพอเราอัพไปเลเวล2ก็ได้บวกมาอีก 13,000 นะครับใช้เงินเยอะมากอะ่ะ เงินที่ใช้ในการเรียกออกมาใช้งานนี่ว่าเยอะแล้วนะครับผมแต่เงินที่ใช้ในการอัปเกรดนั้นใช้เยอะกว่านะครับและลองดู character ของเขาครับผมกดอัปเกรดไปเลเวล2มาปุ๊บ character เหมือนเดิมเหรอ ทำไมตอนเล่นในโหมดโอไฮโอเหมือนตัวใหญ่ขึ้นนิดนึง หรือผมจำผิดตัว อ๋อ อันนั้นดีเจจำผิดเพื่อนๆ โอเค ทีนี้เราลองมาดูความสามารถด้านการต่อสู้ของเขากันบ้างนะครับผมนอกจากเงินและก็ character ของเขาและก็ status นะครับเพื่อนๆ ผมขอขายเจ้า Clock Spider ทิ้งนะครับผมจะได้เห็นความสามารถด้านการโจมตีของเขากันแบบชัดๆ เอ๊ะ เลเวล1เนี่ย เหมือนเขามี 2 วง แล้วพอเราอัปเกรดไปเลเวล2ปุ๊บทำไมเส้นรัศมีการโจมตีหายไปวงหนึ่ง ผมขอดูใหม่สิ วางไปเพิ่มอีก 1 ตัวตรงนี้นะครับผมมีเสียงด้วยเพื่อนๆ ได้ยินใช่ไหม <laughs> เสียงน่ารักมากนะครับผมเนี่ยดูดิเขามี 2 วงนะ แต่พออัพ max แล้วหายไปวงหนึ่งไม่รู้ว่า bug หรือเปล่านะครับผมคือความสามารถเนี่ยทำงานอยู่แต่ว่าเห็นแค่วงเดียว อันนี้ไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวผมจะลองนับในส่วนของ damage เขาดูเพื่อนๆดูนะครับผมวงสีแดงคือ AOE นะครับส่วนสีขาววงภายนอกคือ damage เดี่ยวนะครับผมต้องดูตัวนี้นะ Smooth Toilet เนี่ยอ๋อโอเค น่าจะทำงานอยู่ครับเพื่อนๆ CrystalShop.com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีตัวละครใหม่ล่าสุดจาก map Toilet Tower Defense และรับกดผล game pass ถาวร map Blox Fruits พร้อมสินค้าสุด exclusive จาก Anime Defense หรือถ้าไม่อยากปั้นรหัสเอง เรามีรหัสพร้อมเล่นและรับฟาร์ม map ต่างๆ ใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ วง damage เดียวเขาก็ทำงานอยู่ แต่ว่าเราไม่เห็นเส้นรัศมีการโจมตีเนี่ยเห็นไหมเวลาเขาขยับแขนโจมตีแรงมากนะครับผมว่ามันเกิน 16,000 ไปเยอะมากอะ่ะ ไอ้ 16,000เนี่ยน่าจะเป็น AOE มากกว่าส่วน damage เดี่ยวเนี่ยน่าจะเป็นหลักหลายหมื่น เฮ้ย หรือว่า 16,000เดี๋ยว ขอนับดีๆสิ พอดีว่าตาลายเนี่ยครับผมไม่ได้ใส่แว่นเพื่อนๆเจอ stun อีกหนึ่งอย่างครับ เขาไม่มีความสามารถพิเศษในการป้องกัน stun นะครับผมอันนี้เรื่องสำคัญเลย น่าเสียดายมากเขาไม่มีในเรื่องของความสามารถพิเศษการป้องกัน stun นะครับผม เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยการ stun ได้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เพราะว่า status เขามันดีอยู่แล้วนะครับผมเราก็แค่ boost ในเรื่องของรัศมีการโจมตีให้กับเขาเข้าไปเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆแต่ในเมื่อเขาไม่มีความสามารถพิเศษในการป้องกัน stun ตัว boost รัศมีการโจมตีอย่างเดียวไม่พอ เราก็ต้องมีตัวล้างมาด้วยนะครับไม่อย่างนั้นได้หลับรัวๆแน่นอนโอเคลองมาดูกันนะครับผมจากรัศมีการโจมตีปกติอัพ max 25 ครับผมได้บวกมาเพิ่มอีก 10% เป็น 27.5 มันต่างจาก 25 แค่ 2.5 เองนะครับเพื่อนๆ เอาแหละนะ อย่างน้อยเขาก็ buff ได้นะครับผมมองโลกในแง่ดีเข้าไว้ครับ ได้ buff ดีกว่าไม่ได้ buff นะ โอเค ทีนี้เราลองมาดูกันบ้างครับผมว่า unit 3 ตัวนี้จะสามารถผ่านโหมด Nightmare ได้หรือเปล่านะครับ ผมวาง Smooth Toilet แค่ 3 ตัวพอนะครับเพื่อนๆ อยากรู้ว่า damage ของเขาเนี่ยมันจะแรงแค่ไหน ถ้าเจอกับบอสนะครับผมบอสก็เป็น Smooth Toilet เหมือนกันนะ Smooth Toilet vs Smooth Toilet นะครับแล้วก็ AOE ของเขาไม่ใช่ 360 องศานะครับผมอย่าเข้าใจผิดนะเพื่อนๆ เห็นไหม เส้นรัศมีการโจมตี AOE นะครับผม ก็กว้างประมาณนึงแหละ ถ้าเทียบกับ hitbox ของตัวของเขานะ แต่ว่ามันก็ไม่กว้างพอที่จะครอบคลุมพื้นที่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ รัศมีการโจมตี 25 ทำ AOE ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเค พอใช้นะครับผม แล้วหลุดมาเพียบเลย <laughs> ผมว่าเราแพ้แน่เลยอะ wave ที่ 49 แล้ว 50 แล้วนะครับผม เดี๋ยวบอสออกมาแล้ว แล้วเจ้ากิจมันวนเรารัวๆเลย กิจไปไหนละ โอ้โห กิจพุ่งปิด กิจพุ่งปิดมานี่แล้วนะครับผม ตอนนี้ โอ้กิจเข้าโค้งแล้วครับเพื่อนๆ กิจโอ้โห slow green slow green ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับผม ไม่ได้ งั้นเราต้องดักหน้า แกอย่าคิดนะว่าแกจะรอด เฮ้ย กลับมาก่อน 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 กิจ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 